เกรงใจจริงๆครับถ้าขึ้นได้นี่อยากขึ้นเลยครับ50,000นี่เรื่องเล็กเลยสำหรับผมเนี่ยเวลาซื้อพระนี่แบบ ก็มันไม่ได้แยะนะไอ้แยะนะเด็กผมเองผม
เออใช่
นั่นแหละครับนะครับเกรงใจเด็กนะครับ เกรงใจจริงๆครับ
เออ
นิดเดียวครับ
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวครับ นะเด็กนะ
อ่าจบจบจบ
ครับโอเคครับได้ครับเด็กขอบพระคุณนะครับ
โอเค
เด็กเอาเงินสดไหม
เออมีเงินสดบางส่วนมีแล้วตอนนี้
มีครับมีครับเดี๋ยวเงินสดไปได้ครับ
นะ จ่ายมาไต่เต้าจน
แต่นิสัยดีมากเลย
นิสัยดีตายไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
นี่เมียกับลูกยังทำ
เมียอยู่มาที่ก็มาเลเซีย
พรุ่งนี้จะผิดนะ
โอ้ยไอ้ลูกค้าเพื่อนกันนะลูกค้าฝั่งทางต้อง
อยู่เลย
ดูแลดีๆ ลูกค้าเป็นลูก
ครับ
เดี๋ยว
ผมตอนหลังก็กลับบ้าน
นะ ที่พร้อมตลอดเวลาเนี่ยถึงก็บอกว่าข้างนอก ชื่อเสียงดีมาก
โอ้โห ผมตั้งใจทำงานอยู่ครับ
ชื่อเสียงดีมาก
ครับ
ดู ชื่นใจอยู่แล้ว
ครับ
ข้าวแล้วผมก็ต้อง
เดี๋ยว
รู้
ไปต่อ
มันก็จะลดลง มีของลูกๆแล้วมีของเรา
เลย
คือว่าตอนนี้ให้มันตอนนี้ดีกว่า
ครับ
ไม่ให้ตอนเราไม่รู้เรื่องแล้วมัน
ไปใช้ก่อน
ให้ไปใช้ก่อน
ให้เราใช้ก่อน
เรามีใช้มันอยู่ พอกินพอใช้ของเราละ กินนี่จะใช้อะไรจะกินเยอะก็ไม่ได้ จะไปเที่ยวเยอะแม่งก็ฟังดู
ไปดาวอังคารแล้วไปเที่ยวดาวอังคารก็รอด
อันนั้นอายุเขาเท่าไหร่เรามัน70 กว่าแล้ว แต่งให้อีกเลย